ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง วันนี้โปรมาออกคลิป ตีลูกลอดต้นไม้โดยการว่า ตี draw เข้าไปนะครับเห็นไหมครับต้นไม้บัง ข้างหน้า ตีข้ามขึ้นไปก็ขึ้นได้แต่ว่าจะได้ระยะสั้นแต่ตอนนี้โปรจะตีให้ตีต่ำให้ลอดออกไป ลอดออกไปโดยการว่าจะต้องหนีทรายบ่อหน้านู่นนี่ครับนะครับเห็นไหมครับเราก็ต้องตีเบียดไปแล้วให้มันเลี้ยวซ้ายเข้ามาให้มันต่ำแล้วเลี้ยวเข้าไปกลางแฟร์เวย์วิธีการตีก็หมายความว่า หนึ่งการ address นะครับวางหน้าเหล็กปกตินี่คือเหล็กยาวนะครับเหล็ก5เราก็ไว้กลางขา เสร็จแล้ววิธีการตีนะครับสังเกต ขึ้น backswing inside ครับขึ้นเข้าใน inside เข้าในแล้วเวลาลงอย่าลืมตรงนี้ครับ ก่อนโดนลูกให้หงายมือซ้ายออกไป ก่อนโดนลูกนะต้องมีจังหวะครับมันจะพลิกไปอย่างนี้หงายมือซ้ายนะครับลูกก็จะออกไปต่ำแล้วก็เลี้ยวเข้ามาดูนะครับโปรยสาธิตให้ดูเอาลูกที่หนึ่งดูนะครับ ต่ำแล้วเลี้ยวขวามาซ้ายนะครับ ได้ไหมครับนะครับไปกลางแฟร์เวย์เลยไหมครับต้นขวาก็ไม่โดน นู่นวิ่งไปหน้าเลย เห็นไหมครับดูอีกลูกหนึ่ง เหตุผลก็คือว่าถ้าเราจดไปตีตรงๆเนี่ยลูกอาจจะบินไปทางขวาได้เพราะต้นไม้แนวขวามันต่ำมากนะครับ ลูกนี้เราจะบังคับให้ได้ว่าตีต่ำ ลอดแล้วฮุกเข้ามา โดยการต้องไม่โดนต้นแรกนี้ด้วยนะครับ โดยการหมายความว่าหนึ่งจดลูกเหมือนเดิมหมดลูกไว้กลาง ยืนดูครับ ขึ้นมา inside หน่อยดึงเข้าใน แล้วเวลาลงเห็นไหมครับช้าๆนะครับ หงายมือซ้ายไปก่อนโดนลูกมันก็จะไปลักษณะนี้เห็นไหมหน้าไม้จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเลี้ยวก็จะเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บเห็นไหมฮะหน้าไม้เป็นอย่างนี้ เราวาดลูกให้แม่นไม่กัดนะครับเบี่ยงผ่าน เลยครับ ลูกที่สองเห็นไหมครับเหมือนกันเลยไปที่เดียวกันเลย เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับอ่ะเอาใหม่ทบทวนอีกทีนะครับ ลูกที่สาม ถ้าเราจะข้ามไปข้างบน มันก็เลือกเล่นได้ แต่ว่าต้นไม้มันใกล้มากถ้าเราจะเล่นไปมันก็ต้องเป็น sand wedge แล้วมั้งครับ sand wedge หรือ lob wedge ตีขึ้นไปแรงเราไม่ถึงแค่ข้ามแค่นั้นเองมันก็ไม่ได้ระยะแต่นี่เราต้องการระยะ ตีด้วยเหล็ก5เหล็ก6แล้วแต่ดูต้นไม้หน่อยความสูงนะครับต้องฝึกดูนะครับเอาดูครับ ลูกไว้กลางขา ขึ้น หมุนเข้าในนะฮะ ให้มันแฟตนิดๆ inside เข้ามาครับลงมา หงายมือก่อนโดนลูกผ่านลูกนะครับอย่ากัดนะครับถ้ากัดปุ๊บลูกจะปิ้นไปขวาทันทีแล้วลูกจะโดดขึ้น เพราะฉะนั้นหงายแล้วก็ต้องผ่านครับตีข้างลูกไปอย่างนี้เห็นไหมเห็นมือซ้ายไหมครับ นี่เห็นไหมครับนักกอล์ฟเห็นไหมครับ หงายไปอย่างนี้อีกลูกนะครับ ดึงเข้าในนะครับ ได้ไหมครับ เลี้ยวหมดเข้าไปที่จุดเดิมกันหมดเลยสามลูก เนี่ยครับนักกอล์ฟลองไปลองดูว่า คือจะตีลักษณะไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะตีไงว่า ให้ได้ผลงานของตัวเอง นะครับ ไม่ใช่ว่าตีลุยไปหมด ตีสู้ต้นมงต้นไม้ไปมันก็จะชนเนาะเวลาเล่นแต้มมันก็จะเสีย เล่นพนันก็เสียตังค์ถ้าเกิดชน ไม่ชนอะไรก็ถือโชคดี แข่งขันนี่ลูกนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตก็ได้ ชนต้นไม้โป้งร่วงลงน้ำตรงนี้ชนต้นไม้เด้งออกโอบีไปอีก เนี่ยครับนักกอล์ฟลองสังเกตดูนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจในวงสวิงนักกอล์ฟจะเล่นง่ายนะครับ และอย่าลืมติดตามโปรนะครับ ติดตามโปรกดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆ อีกมากมาย ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ